Money Channel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการคุยครบเครื่องเรื่องตลาดทุนกับก.ล.ต.นะครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์พร้อมกับเนื้อหาสาระเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ครับเราจะมาติดตามกันในเรื่องของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า Futures มากกันเป็นพิเศษครับเพราะว่าตอนนี้มีข่าวคราวออกมาว่าเขากำลังเตรียมจะออกสินค้าใหม่นะครับเป็น Futures ใหม่ที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยถือว่าเป็นสินค้านะครับที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกนะครับอยู่ในระดับต่ำมานานแล้วก็คงที่มาต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจแล้วตอนนี้ครับทิศทางของหลายๆประเทศนะครับเริ่มมีสัญญาณของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นสินค้าตัวนี้จึงเหมาะอย่างมากกับสถานการณ์ในปัจจุบันครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับสินค้าในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าตัวใหม่ล่าสุดที่ได้มีการพัฒนาออกมานะครับนั่นก็คือ Interest Rate Futures ซึ่งเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยสินค้าตัวใหม่นี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรมีความน่าสนใจอย่างไรและจะช่วยผลักดันให้ตลาดทุนไทยพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหนเราจะไปติดตามกันครับ การลงทุนในตราสารหนี้ทุกวันนี้ผู้ลงทุนอาจจะต้องประสบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาที่อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงอันเป็นผลกระทบมาจากอัตราดอกเบี้ยที่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงโดยเฉพาะตราสารหนี้ที่มีอายุคงเหลือยาวนานก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากความเสี่ยงนี้มากกว่าตราสารหนี้ที่มีอายุสั้นซึ่งที่ผ่านมาผู้ลงทุนก็มีทางเลือกในการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยไม่มากนักเช่นอาจจะต้องขายตราสารหนี้ออกไปถ้าหากว่ากลัวขาดทุนหรือเปลี่ยนไปถือตราสารหนี้ระยะสั้นแทนซึ่งเป็นแนวทางที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากนักและอาจจะทำได้ยากด้วยเนื่องจากตราสารหนี้ที่ต้องการขายอาจจะขาดสภาพคล่องสำนักงานคณะกรรมการก.ล.ต.จึงได้ร่วมกับบริษัทตลาดอนุพันธ์จำกัดมหาชนหรือว่า TFEX รวมทั้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยหรือว่า Interest Rate Futures ขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงของอัตราดอกเบี้ยที่เปลี่ยนแปลงดังกล่าว Interest Rate Futures นั้นจะมีสินค้าอ้างอิงที่เป็นได้ทั้งอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นและระยะยาวซึ่งสินค้าตัวแรกที่ TFEX ได้พัฒนาออกมาก็คือ Bond Futures หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลอายุ 5 ปี ซึ่ง Bond Futures จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งมีประโยชน์ต่อพัฒนาการของตลาดทุนไทยได้อย่างไร ลองไปติดตามความคิดเห็นของผู้ออกสินค้าดังกล่าวกับคุณเกศรา มัญชุศรีกรรมการผู้จัดการบริษัทตลาดอนุพันธ์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่า TFEX กันครับ
ผู้ที่ลงทุนในตราสารหนี้ผู้จัดการกองทุนนะคะที่เขามีกองทุนตราสารหนี้นะคะทางด้านกบข.ที่ลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยอยู่มากกว่าครึ่งหนึ่งของพอร์ตรวมทั้งธนาคารพาณิชย์ประกันภัยเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะเมื่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะทำให้มูลค่าเงินลงทุนของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยเพราะฉะนั้นการที่ตลาดอนุพันธ์เนี่ยจัดให้มีเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลล่วงหน้าอายุ 5 ปีเนี่ยนะคะหรือเราอาจจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า 5 year government bond future เนี่ยนะคะก็จะทำให้ ผู้ลงทุนนะคะในตราสารหนี้เนี่ยสามารถที่จะมีเครื่องมือนะคะไปบริหารความเสี่ยงในยามที่มูลค่าของ portfolio เขาลดลงจุดเริ่มต้นเนี่ยของการพัฒนาตลาดตราสารหนี้เนี่ยให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราสามารถมีเครื่องมือที่จะเรียกว่าไปบริหารความเสี่ยงได้เพราะฉะนั้นในประเทศอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีตลาดตราสารหนี้อยู่แล้วนะคะแล้วเมื่อเขามีเรียกว่าตลาด future ของตราสารหนี้เนี่ย ทั้งสองตลาดนี้เนี่ยจะช่วยกันเพื่อที่จะทำให้การเข้ามาซื้อตราสารหนี้เราเรียกว่าในตลาด spot ทำได้ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อซื้อไปแล้วนะคะเวลามีความเสี่ยงก็กลับไปซื้อขายในตลาด future เพราะฉะนั้นทั้งสองตลาดเนี่ยจะช่วยกันก็ทำให้ในตัวตลาดตราสารหนี้เองเนี่ยก็เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นการมีประสิทธิภาพนี้ผู้ซื้อผู้ขายในตลาดทั้งสองเนี่ยได้ประโยชน์เพราะว่าราคาที่ซื้อขายมันสะท้อนภาพความเป็นไปของตลาดมากที่สุดราคาจะไม่บิดเบือนเพราะฉะนั้นก็เป็นประโยชน์กับผู้ลงทุนในตลาดตราสารหนี้เองนั่นแหละค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ตลาดทุนบ้านเราจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการมีทางเลือกการลงทุนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าเราจะไปตามกันต่อสำหรับ Interest Rate Futures ว่าเจ้าสินค้าตัวใหม่นี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ในมุมมองของทุกๆ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกลับมาตามกันในช่วงหน้าครับ